สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นอ่าเกม Minecraft นะครับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้ผมเกิดมาผมเจองัวเลย สวัสดีครับ สวัสดีงัว มองหน้ากู มึงแค่มึงเจ๋งเหรอวะฮะมึงแค่มึงเกิดมาใกล้ เอ้ยมองหน้ากูมันจะมาชุบชุบกับกู มองหน้ากู อืม เกิดมาทำไม เกิดมาทำเพื่ออะไร ตาย ตาย อืม ตายแล้ว เชี่ย ไอ้สัส ตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ ผึ้งเหรอ ไอ้เหี้ย ตัวใหญ่ๆโคตรอ้วนเลยเหี้ยน่าจะมีรังมันใกล้ๆแน่กูว่า เฮ้ย ผมจะตัดต้นไม้นะ มาครับ แบบเริ่มต้นทุกคนก็ต้องตัดไม้ โอ้เสียเวลา เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมอ่ะตัดไม้เสร็จแล้วแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เป้าหมายของผมต่อไปคือการตามหาหมู่บ้าน แต่ตอนนี้ผมต้องฆ่าแกะก่อน มาแล้วแกะโง่ อืม ผมก็วิ่งมาไกลแล้วแบบแต่ผมยังไม่เจอหาเลยอย่างมาสามตัว เอ่อ มันจะมันมืดแล้วตอนนี้ผมต้องพักกันแหละ ผมต้องคราฟเตียงแล้ว โอเค กูลืมคราฟกล่องคราฟไปแล้วชีวิต โอ้โห ต้องมาคราฟใหม่ คราฟ เตียง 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 เตียงอยู่ไหนเฮล เตียง เนี่ยเจอแล้ว โอเค นอน โอเค <coughs> คืนนี้ก็รอดไปได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าผมจะหาหมู่บ้านอีกสักหน่อย ถ้าถ้าไม่เจอจริงๆ ผมจะ สร้างบ้านเลย ช่างหัวมัน โอเค ไปต่อ เลิกเป้าหมายในการตามหาบ้านละผมเจออะไรแปลกๆแล้ว ผมเจอที่ที่ผมเอาไว้ตั้งหลักแล้ว ทำไมรู้สึกเหมือนมันจะมืดอีกวะ หรือกูคิดไปเอง กูว่ากูน่าจะคิดไปเอง เพราะมันเพิ่งเช้าเอง โอเค โอ้ยโอ้ยเนี่ย ผมเจอแล้ว เนี่ย ผมจะสร้างบ้านตัวนี้แหละ ผมจะสร้างเป็นบ้านอ่ะ ของคนชั้นสูง อยู่เหนือพวกชั้นต่ำ ถึงพื้นที่บ้านจะเอ่อดูเหี้ยไปไหน เดี๋ยวค่อยไปจัดพื้นที่เลยกัน แต่ตอนนี้ต้องอ่าตัดไม้กัน ขวานอยู่ไหนวะ อ้าว เดี๋ยวขวานกูแตกกูลืมไป โอเคครับ ขวานแป๊บนึง ขวาน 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 ต้องการขวาน โอเค เดี๋ยวตัดไม้เพิ่มอีกนิดหน่อย โอเค ผมจะขึ้นไปให้ได้ตอนเนี้ย เอ่อ ตอนนี้พยายามขึ้นไปให้ได้กัน ขึ้นมาได้ละ โอเค เป็นมุมที่สวยงามมาก นี่ผมต้องขยายพื้นที่กัน โอเค เป็นประมาณนี้ โอเค ดินหมด ไม่เป็นไร เอาไม้ต่อก็ได้ นี่ผมจะสร้างเป็นแบบ บ้านลอยฟ้า เซฟก่อน เพื่อตกลงไปตาย โอเค เอาไม้ขาวมาแปรรูป รอรอแป๊บนึง โอเค เสร็จละ โอเค ก็ ขยายพื้นที่ไป ไม่เน้นความสวยงาม เน้นอยู่อาศัย โอเค ประมาณนี้ โอเค ก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้ เอาเพิ่มหนึ่งอะ มันเล็กไปหน่อย โอเค โอเค เออจึอืม เห็นทุกคนเห็นได้ไหมครับ ข้างล่างอะ มันใช่เหล็กหรือเปล่า อืม น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวต่อทำเติมบ้านเสร็จก่อน เดี๋ยวลงไปแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค มึงโดนกูแน่เหล็ก โอ้ผมวันนี้ผมก็ขยายพื้นที่เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้เป้าหมายของผมคือต้องลงไปตรงนั้นให้ได้ ตรงเหล็ก เอ้ย ข้างๆมีป่า ป่าใหญ่ว่ะ ป่าโกโก้ โอเค ตอนนี้ลงไปให้ได้ก่อน โอเค ต้องรีบลงไป โห กูก็ทำทางขึ้นซะเร็วร้ายเลย โอ้โห พี่ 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 ใจเย็นพี่ พี่ พี่ ผม เอฟ ซี พี่ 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 ทำอย่างงี้พี่ โอ้โห พี่ พี่มาอย่างงี้ โอ้โห โอ้ พี่ อ่ะ อ่ะ เจ็บ เจ็บ พี่ โอ้โห พี่เล่นแรงอ่ะพี่ โอ้โห พี่ พี่ ผมไปแล้ว โอ้ พี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย พี่ พี่ พี่ใจเย็นพี่ ทรมานกูจริงๆเลย ไอ้เหี้ย โอ้โห พี่ พี่แอ๊กกูอยู่ไหนเนี่ย อย่าตามมากูนะ อย่าตามกูมานะ กูร้องนะ โอเค ตอนนี้เป้าหมายผมต้องขึ้นไปให้ได้ก่อน เอาตัวให้รอดก่อน โอ้โห มีแค่นี้จริงอ่ะ โอ้โห เฮีย กูนึกว่าเยอะ ไอสัตว์มีแค่นี้ โอ้ย กูเจอถ่าน โอ้โห ซอมบี้ก็มา ครบ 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 ครบทุกอย่าง มีทุกอย่าง ไอ้เฮีย ที่กูไม่ต้องการ โอเค ตอนนี้แผนผมคือ ผมจะต่อเชื่อมตรงนี้กับตรงนั้น โอเค ขอไม้เพิ่ม โอเคแป๊บนึง โอเคได้ไหมละ ผมจะต่อเชื่อมให้มันเป็นจุดเดียวกัน เอาไม้สักประมาณนิดหน่อยนิดหน่อยโอเคประมาณนี้ โอเค โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียว โอ้ยกูเสียวพี่พี่ตั้นกูยิง กูเสียวพี่ตั้นพี่ตั้นอันตราย โอ้ย โอ้โหเสียวเสียวจริงๆ อ่ะกูติดอะไรวะเนี่ยโอ้โหใบไม้ <coughs> เอออย่าทำผมนะอย่ายิงกูนะ ไม่ต้องยิงกูตายเองไอ้คุยกูลืม <laughs> โชคดีกูเซฟไว้ โอ้ชีวิต โอ้ชีวิต ชีวิต ทรมานตัวเองเนาะชีวิตกูต้องชอบอยู่ที่แปลกๆเนาะชีวิตเอ้ยกูอีกแล้วโอ้ยเก็บตากูได้ยินเสียงมาแล้วโอ้นัดเดียวตุยนัดเดียวตุย โอ้พี่ชายนัดเดียวตุยเลย รอบนี้ไม่มีอ้อมค้อมนัดเดียวตุย โอ้ไม่แค่นัดอะแค่แค่แค่โดนอะไรสักหน่อยกูก็ตุยแล้วตรงนั้นข้างล่างนี้นั่นไงเจอแล้ว สวัสดีครับศพศพที่รัก มีอาหารให้ตัวเองไหมโอ้มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำสุกรอจากตรงนี้ให้ได้ก่อน เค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 โอ้จะมืดอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป กูไม่สนอะไรแล้วเนี่ยกูขึ้นให้ได้ก่อนก็พอ โอ้โหพี่ อืมพี่ทำทางแล้วเสียวเลย โอ้โหกูทำทางให้ทำให้ตัวเองอยู่ยากเลยเฮีย กูได้ของมาครบไหมเนี่ย โอ้ไม้กูอีก ไม่เป็นไรเอาตอนนี้เอาตัวให้รอดก่อน เหล็กกู เหล็กกูได้ไหมโอเคเหล็กยังอยู่อีกยังอยู่โอเคอะไรไม่อยู่ไม่เป็นไรแต่เหล็กยังอยู่ โอ้ยชีวิตชีวิต กูกลับไปนอนให้ได้ ตอนนี้เอาตัวเองให้รอดกลับไปนอนให้ได้ กลับไปนอน แค่กูได้นอน โอ้โหแม่งทางอย่างไกลเลยเดี๋ยวกูค่อยมาต่อทีหลังก็ได้ปะ โอเคไปละกูไปละกูไปละไม่สนอะไรละกูไปละไปยาวกูยาวกูยาวเลยกูยาวเลย อู้ชีวิต ชีวิตยิ่งเล่นเกมกากๆอยู่โอ้ อย่าเกิดจะเกิดจะมีหาอะไรเกิดให้กูนอน โอเค เออ สงบสุขสักทีโอเคเช้า โอ้ โอ้โหชีวิต กินข้าวปั๊บหมด ก็ชอบอยู่ที่แปลกๆนะกูเนี่ย ชอบทำตัวเองลำบาก โอ้ชีวิต โอ้โห ต่อขึ้นมาซะเวอร์เลย โอเคงั้นก็ทุบตรงนี้ออกได้ ก็ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ โอเค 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 โอ้ย เสียว เสียว <coughs> หาเรื่องให้ตัวเองลำบาก โอ้ชีวิตคนกูเนี่ย ไอ้เหี้ย ตรงนี้ออก ไม่ไม่ไม่เอาไว้อย่างนี้แหละ โอเค ก็ไว้ อย่างนี้ ตอนขึ้นก็ โอ้โห อู้ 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 ใครออกแบบ กูนี่ออกแบบ โอ้โหเหี้ยมนุษย์ที่ไหนเขาออกแบบทางขึ้นแบบนี้กันวะ ไอ้เหี้ย เล่นตัวเองซะเก็บตายเลย ข้างล่างมีถ่าน แต่ตอนนี้ใช้ไม้ไปก่อน โอเค กูต้องไปเอาหินก่อน ตอนนี้ เตา กล่องคราฟกูยังอยู่ กล่องคราฟกูยังอยู่ โอเค คราฟรองเท้าให้ตัวเองปลอดภัย ครับไอ้นี่ นี่ เอามานี่ โอเค ไอ้คราฟกล่องด้วยดีกว่า กล่องมาสักสองอัน โอเค โอเค กล่องสองอัน พี่แอ๊กกูมีเปล่าวะ ไอ้เหี้ย พี่แอ๊กไม่มี โอ้ย อนาถชิบหายเลยชีวิต โอ้โห พี่แอ๊กก็ไม่มีเหี้ย ลำบากกูอีก โอ้ย โอ้ย โอเค มา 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 เริ่มขุดเหมืองกันเลยดีกว่า ไม่เป็นทาง ทางลงปัญญาอ่อน เดี๋ยวค่อยไปแก้ ผมจะขุดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป <laughs> ทางลงเหี้ยอะไรเนี่ยลงจง โอ้โห พี่ พี่จะรักผมอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห ทุกคนดูดิครับ โอ้โห แม่งเต็มเลย โอ้โห แล้วเพื่อน ถ้าเพื่อนกูดูนะ ตอนเนี้ย อย่าบอกว่ากูไม่ชวนนะ กูลืม เดี๋ยวใครอยากเล่นด้วยค่อยทักมาแล้วกัน แต่ถ้าไม่ก็ไม่ต้องทัก ไม่เป็นไร ว่าตอนนี้ทรมานตัวเองอยู่ โอ้ย เกือบปวดผีอัน กูกลัวกูตกแล้วเนี่ย ขอหินเยอะๆตอนเนี้ย เอาหินเยอะๆ เอาหินมาเยอะๆ โคตรหลอนนี่เฮียเฮีย ขุดบ้านตัวเอง อืม ขุดไป โอ้ ชีวิต โอเค แค่นี้ก่อน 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 กลับขึ้นไปก่อน กลับขึ้นไปก่อน กดย่อเฮียอะไรนักนะ ขึ้นไป เออเอาตัวเองขึ้นไป เอาตัวเองขึ้นไป อืม มา ขึ้นมา ครับ เตาเผา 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 เอามาสองกัน โอเค เตาเผา โอเค โอเค วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ ตรง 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 เอ่อ ตรง ตรง ตรงนี้แล้วกัน โอเค พื้นฐานเลยเนี่ย สามอันนี้ต้องวางอยู่ด้วยกัน แล้วก็เอาไอ้ที่นี่ออกไปนะ รำคาญ โอเค ต้นไม้ออกไป ข้างๆต้นไม้เยอะสัตว์อะ โอเค อันนี้ต้องเคลียร์ต้นไม้ออกให้หมดก่อน ให้ตรงนี้มันโล่งๆ ให้มันไม่มีต้นไม้สักต้น โอเค ตัวนี้ออกไปแล้ว อันนี้เหลืออยู่กี่ต้น เอ้ย นี่ทำไมไม่หายวะ มันแค่ไม่ทันมั้ง เหลือต้นเดียว เคลียร์ตรงนี้ออกก็จบละ แล้วก็จะเอาดินไปปลูกอีกตรงนึง โอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว โอเค มีดินเยอะเลย เดี๋ยวสร้างพื้นที่ขยายอ่ะ เนี่ย อีกแล้ว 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 อย่าโดดได้ไหม กูตกใจ <laughs> ขยายพื้นที่กัน ขยาย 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 แล้วก็เดิน วางดิน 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 ดินออกมาตอนนี้ โอเค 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 ต้นไม้กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค นี่ เดี๋ยวต้นไม้ไปจัดที่กัน ต้นไม้อยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไป อู้อู้ตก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  โอ้เสียวเสียว ก็กูควรขยายพื้นที่วะ เล่นยากไปหน่อย โอเค ประมาณนี้ ไม่ต้องห่างกันมาก เพราะยังไงมันก็เกิดครับ มันจะเกิด โอเค ก็ได้ได้จะได้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวขอพักแค่นี้แหละ ขี้เกียจละ ขอจบแค่นี้แหละครับ จุ๊บจุ๊บ ไอ้คุยอ้วน